สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆคน ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์กินพืชคอยาว หรือว่าโซโรพอดชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นโซโรพอดชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มากๆ ในช่วงกลางยุคจูราสสิกครับ โรอิโทซอรัส ชื่อของมันมีความหมายว่า กิ้งก่าของเทพโรอิทอส เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่จัดอยู่ในประเภทซอริเชียน จัดอยู่ในกลุ่มซอโรพอด และจัดอยู่ในชั้นกราวิซอเรีย ซึ่งในชั้นกราวิซอเรียนี้ จะหมายถึงโซโรพอดจำพวกแรกๆ ที่ยังมีรูปร่างหน้าตา คล้ายๆกับโซโรพอดในช่วงปลายยุคไทรแอสซิก หรือช่วงต้นยุคจูราสสิกอยู่นั่นเองครับ พบในประเทศออสเตรเลีย มีชีวิตอยู่ในยุคจูราสสิกตอนกลางเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านปีก่อน มีขนาดโดยประมาณ สิบห้า เมตร มีน้ำหนักประมาณ เก้า ตัน ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศออสเตรเลียอีกด้วยครับ มีรูปร่างและลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับไดโนเสาร์กินพืชคอยาวทั่วๆไป แต่ลำตัวจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่ามากถ้าเทียบกับไดโนเสาร์ในยุคจูราสสิกตอนกลาง และในคลิปต่อไปเราจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ชนิดไหน ก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะครับ จากนี้ขอสวัสดีครับ